เป็นอ่อม
อู้ใหญ่คักเลยนี่
อุ้ย
หูเลยว่าใหญ่นี่ ไงแท้อู้ อู้กบยักษ์กบยักษ์
นี
อ่าเห็นบ่
่
อุ้ยอ้วนตุอุลุ
นั่น นั่น
นี่
ป้า
สวัสดีครับผม
ค่ะ
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ
หมานหมาน
ลุยกันต่อ
แม่พอตัวบักใหญ่เลย
มาอีกแล้ว แม่พ่อวันนี้เฮ้ยคนแม่มานขนาด ยานี่พี่น้อง
ลงไป
โอ้ย
อุ้ยเห็นแต่หัว อู้หัวตัวนี้ไหนนี่
ลงลงไปไหม
เอาแม่แม่บังบังเด่นนี่
เอ้า
ไอ้เย็นตรงนั้นแหละ
ใหญ่แห้งแห้งขนาดเห็นเลยนี่ ปาดเอาสั่งไงเพิ่นเอาเดือน
เบิ่งทีละเพิ่นเป็นอ่อม
อู้ใหญ่คักเลยนี่
อุ้ย
หูเลยว่าใหญ่นี่ ไงแท้อู้ อู้กบยักษ์กบยักษ์ กบยักษ์ไอ้กบยักษ์
โอ้ยเพิ่น
อุ้ยไอ้เฉิดมาพอดีเลย
พี่เชื่อเลยเจ็บมาพอดี
คุณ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 เด้
กบยักษ์กบยักษ์
ลูลูกบยักษ์กบยักษ์ เร็ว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 เดี๋ยวรอไอ้มาเบิ่งน้ำแน่
เดี๋ยวรออายก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
คนหมานคนหมาน
พี่น้องเขาเบิ่งจ้าๆเลยผมใหญ่แห้ง
โอ้
อู้ใหญ่แห้งอีหลี
อยู่อยู่แบบบ่บ่
เอาไปเดินบ้างผมไหมเนี่ย
บ่แปดเนาะเอออยู่แบบบ่หกเนาะ
ถูกเลย ข้างๆเลยได้นั่น
เออ อู้ใหญ่
อันนั้น
เอาทายทาย
คักเลยนี่
ไม่ต้องบุกมันนอนเหี่ยวเอง
อืมสุดยอด
อู้ใหญ่คักเลยเนาะเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไอ้เบิ่งน้ำแน่
เดี๋ยวรออายก่อน
รอไปไอ้แป๊บนึงเนาะ
อ๋อ
ลองหาไอ้มาแล้ววันนี้เอา เดือน
เฮ้ย
หัวกบหรือหัวเต่านั่น
โอ้ อ๋อตัวใหญ่แห้งได้ระวังเด้อรถ
อู้ใหญ่แห้งใหญ่แห้งกบยักษ์ครับผม
ป๊า
อู้ใหญ่อีหลี
อุ้ย
ใหญ่
อุ้ยคุณแม่พ่อของใหญ่
ใหญ่โพดอู้ยใหญ่แห้งใหญ่แห้งคักอู
อุ้ย
้
มันรุ่นใดนี่
อู้โถ
เอาทายหลุดก่อนอุ้ย
เตาเตาอุ้ย
โอ้โหใหญ่แห้งอีหลี
โอ้
เอาเอาคนละเจ้าเอาทายเนี่ยไอ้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 
อะเตาเตา
ขอผ่านหน้าปกเนาะ
ไอ้พ่อ
ป๊าดปันเตาเลยเนาะอีพอ
ขอผ่านหน้าปกเลยด้วยครับผม
เอาเอาเขาไกลๆคือไอ้เอาเขาไกลๆคือไอ้ พ่อสิเดนัวๆ
อืม
กดกดกด
อี
เขา
ลุง
เอาเปิด
ใหญ่คักอีหลีเบิ่ง
เอามา
กบเถากบ
ป๊
จับให้อยู่เด้อจับให้อ
เถา
าด
ยู่เด้อ
โอ้
ใหญ่แห้งใหญ่แห้งใหญ่แห้งคัก
อุ้ยสองสามนิ้ว
คือบ่ดึงขึ้นคนละขา
ป๊าดคือใหญ่แห้งเท่
ดึงขึ้นคนละแขน
ใหญ่
เอ้ย
ป๊า
แห้งอีหลีโอ้ดู
ด
ใหญ่โพดโพ
อู้
เป็นกบบอกว่าเต่าเหี่ยว
โอ้ โหเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย
โอ้ยโผดโผ
สุดยอด
อู้
เป็นยังไงแห้งเท่
ป้าด สวรรค์มาเช้าอยู่
เออกำลังเห็น
ใหญ่แห้งเนาะ
กำลังเคยเห็นกบใหญ่แห้งใหญ่คักใหญ่แน่
ใหญ่แห้งใหญ่แห้งอีหลี อู้
ก็ไม่ต้องออกลุงปนึงว่าแต่แต่ที่แรกว่าตะคุยกับผู้เด้
เกือบกิโลเลยได้นี่เนาะ
ด้วย
ใหญ่
ก็ไป
ด้วยด้วย
โพด
ไปตองเบิ่งอุ้ยโผ
ตัวนี้เป็นโลมันมั้งนี่เป็นโลเลยได้
เออ
โอ้
นี่
โอ้มันกูนั่นรุด
โอ้ยใหญ่
ตองกับไปอุ้ย
ขาดจ้อย
อู
โผ
ยานขาด้
ใหญ่แห้งคัก
มีอยู่หน้าเสียนหนึ่งนี่
โอ้มันใหญ่อีหลี
นี่
อือ
ได
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
โอ้ตัวนี้ใหญ่เกิน
โอ้ใหญ่ก็หมู
อู้ คุณแม่พ่อได้นี่
เป็นควยบ่
กล้วยคือกล้วยกับปู
อื้อใหญ่แห้งใหญ่แห้งสักเลยสะเดือนหมานขนาดเลยคุณแม่
อืม
คุณแม่ได้สามเลยได้คุณแม่ได้สามแล้วสามไงแล้ว
อุ้ย
สามแล้วนะ
สามแล้วคุณแม่
โอ
ก็ถือครับผม้
ย
ก็ถือเป็นหู
ว่าฝนโผว่าฝนโผ
ไอ้
อุ้ยมันตัวใหญ่บ่
ดูดิ
ตัวใหญ่บ่เอ่ย
ดูดิอู้ไงลึกแห้ง
อุ้ยเขาอยู่เลิกแห้ง
โอ้
อู้ยไงลึกขนาดเลย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่
เป็นโคแบบตัวครับ
เห็นแต่หัวเขา
เอาเอ้ยระวังเด้อเอ้ยเด้อ
อีพอ
อู้อู้ตรงงามตรงงาม
เต้นเนาะอยู่ใกล้สระ
เยอะ ไอ้ล่ะคือเลิกแต่ละบะ
อุ้ยเลิกแห้ง
มันจะได้จะเอาออกได้อุ้ยตรงนี้
อุ้ยเหลืองอุ้ยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยไม่ถูก
นี่คือคือใด
เกี่ยวเกี่ยวขอ ยกขึ้นมาเลยเลือดตรงไหนบ่
เกี่ยวพอดีแล้วว่าเกี่ยวหักเด้อ
เอาเปื่อยจุก
อุ้ยมันเหลือแค่
จุกเลย เอาจุก
ดีมันก็มาอยู่เลิกเถอะอีพอ
อุ้ยไงเหลือครับ
อืม
อี
โอ้ย
ตัวงาม
อุ้ยตัวงาม
ตัวงาม
เ
นี่
นี
อุ้
่
ออ
ยขาวจัวเลย
อุ้ย
กบดอนเขาอยู่เลิก
งามแฮงเป็นในสภาพดินคือกันเลย
อะ
ดอนกบดอน
อะ
ว้าว
มานรัวรัว
มันรัวๆเป็นของพวกนั้นตัวแรกเลย
งาม
ตัวแรกเนาะเราของพวกนั้น
จ้ะ จะเป็นสิไงล่ะเป็นไง
กำลังง่าย โอ้โห
อืม
เอาจับมาเลยทีเดียว นี่ตัวงาม
ตัวไหนพอ อะ
เสเลือนพออีกแล้วครับผม
มาไหน
คนมันนี้ได้พี่น้องนี่พอเอา
เด้อค่ะ
มาเลย
พอเอาเลย
เลย
โอ
โอ้ยดังปึงน้ำปลอมเลยนี่
้นี่
อืมดังปืน
ยองบ่ได้
แม่
พร้อมแล้ว
เขาบ่ได้เป็นปูดขึ้นเนาะ
แมนเขาเป็นคือหูกับปูเลยน่ะ
แม่นนี่เด็ เด็
โอ้
แมนหูกับปู
ก็เป็น
แมนหูกับปูหรอบ่
พอละ อ๋อกบก็คักนี่ล่ะนี่
เดี๋ยวเด้อ
กบแล้ว
เอ
เฮ้ยเสีย
เออ
้ยชัดเจน
งดังกึกก้องปกปกปก
กบล้าแบบ
มากบอีดีแล้วเนาะ
กบ
เฮ้ยหุ่นผู้ดีเห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้ว นั่น
อืม
เออตัวงาม
หอกก็จอย
นี่อะกุ้ย
เฮ้ย
ตัวงามค่ะ
มันหกเจ็ดปีเฒ่าพี่น้อง
โอ้
กบวัยรุ่นกบวัยรุ่น
เอา เอาเลยเด้อ
กบไปรุ่น กบวัยรุ่น
อืม นี
อ่า
เอ่ อ
โอ้
ตัวงามขนาด ปล่อยไม่นึงครับผม งามๆมันก็ตีนเลยตอนนี้
บังที่แหละไอ้ เอ๊ะบัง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 
เออน่า
เอาเด้อตบให้ฟัง
เอาเลย
ยี่
เสียงดังกึกก้อง
เมียนบ่ล่ะ
แหม่ดีมันตัวลักษณะนี้
อุ้ยจริงๆด้วยนี่ นั่น
บ่พลาด
นี
โอ้
่
ยงามงามอืม
อืม อืม เดี๋ยวเอางามไป
งามงาม อุ้ยบนตุลุเลย
ตัวลูกบ่
ลุ
ในทำนี้เอง
อ้วนน้ำอ้วนน้ำ
เอา
อุ้ยบนงามขนาด
เอา
เลยจกเลย
เอา
ตัวแล้ว
เลย
จู นี
น่าเห็นบ่
่
ตุลุ
นั่น เนี่ย คุณน่ะ
โอ้ยตัวที่แจ็คบูหูเด้อ แต่แน่ๆได้เงี้ยได้ยักษ์ตัวหนึ่ง ยักษ์สุดๆเลย ที่สุดของความยักษ์
ซุปเปอร์บิ๊ก
ปล่อยแล้วครับผม
ง่ายสวย
ง่ายเป็นง่ายบ่เลย
สวย
จงต้อง
อยู่ในตีนควายตัวนี้
ให้กินกล้วย
แม่น โอ้ย
โอ้
ตรง
อู้งาม
บ่แม่นตัวหน่อยเด้
งามตรงงาม
งามเลย
อ
ตรงงาม
โอ้โลเลย
อ้าว ไอ้ลูกป้าบ
สรุปสรุปสรุป นะสรุปสรุปไปสรุป
เอาเอาเลยเอื่อย
ตัวใหญ่ได้นี่
นี่โอ้ยอ้วนตุ๊
โอ
โอ้ยวนตะปูเล้ย
ปู
ย
ไหลงามขนาดตรงนี้
เออของลาย
ป้าดลายอำอาย หน้าเตี๋ยเนาะ
ลาย
รูปลาย
เหล็กอยู่ในข้างเพิ่นนั่นเด้อนั่น อีนี่ตัว
แม่นบ่
เจ็ดสี่สองเออ
อืมนั่นดินั่นดิ
โอ้
นั่นดิ
ยังเนาะ
เจ็ดห้าสอง
เบิ่งเอาเด้อเจ็ดหาอีหลีบ่
ยังดอก
งามอีหลีเนาะ
อีหลีเลย
อีหลีอีหลี
ห้าออกไปแล้วคนหนึ่ง
ใส่ใส่ใส่เอ่ยหันมา
เอาเอาเบิ่งก่อนเบิ่งไหมเบิ่งไหม
หาหยัง
หันมาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
เลขเจ็ด
เพิ่นมักขนาดตัว
หาหนึ่ง
นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ
เอามาเบิ่ง มาเบิ่งเลขแหม
เจ็ดห้า
เรียกน้ำข้าง
คือเจ็ดหาอีหลีเนาะนั่นเนาะ
อืม
เจ็ดยืนเพิ่น
มันจะออกอีกออกแล้ว
อุ้ยเจ็ด เจ็ดหา
เจ็ดหาหยังข้างล่างเจ็ดหาหนึ่ง
เจ็ดห้าสี่
ฮะ มันมันมาตี
มันหมานสุขุสุคนครับผม
วันที่หนึ่งวันที่
สี่หนึ่ง
ปีใหม่เด้อครับ
เออส่งท้ายปีใหม่
แล้วครับผม
นางนางเฝ้ากบกับบ่ฮู้ว่ากบเนี่ย
รับอีดีรอเลยได้นี่
นี่ เขาง่ายพอทันนะ
อือ
เนาะ
ตากอากาศ
อ
คุยกับจากอากาศ
ื
อ
นี
ี
่
มนานตัว
เยอะจาก
ตัวกำลังงามเนาะ
ที่หก แล้วมาแล้ว
ตากอากาศ
เอาแล้ว
โอ้คุณแม่ปล่อยแล้ว
โอ้โหคุณแม่เกาะรุนแรงโพด
โอ
ไงเพิง
บัก้ไง
โอ้ไงแฮวบ่มีไผบังแดดเลยเอา
เอาบังแดด
เลย
เอาเลยเนาะอัพมับเลย
อ่าน
นี
นี่
่
ไง
เอา
กำลังสิไง
หมานสองแล้วลงมาก็พอ
ไงบ่
ลุ้นในการพี่น้องสิหาพอพอ เบิ่งครับผม หอยออก
ห้อยออก
ไม่ไหม้เลย นี่ เป็นแถวเลยครับผมนี่แม่นมาเลยนี่นี่ นี่ มีตัวห้อยออก อีกตัวห้อยออก อู้หลายแห้ง สี่หาโต้หกโต้หุ่นอยู่มุมนี้ หาเลือดหายพอเด้อ แถวนี้ละ แล้วครับผมอู้ไงเลือกแห้ง
นะ
ง่ายเลย
อือ
อู้อู้
จุกอันบนเนาะ
อือเอาหลุด
ได้
นี่
เอ้ย บ่แม่นคือกันบ่
ไงเลือกแห้งวะ
ไม่ได้สีเองเป็นเป็นเปลี่ยนกันไปเลย
เนาะ
แม่นบ่พวกเดือน ดมเอิงดมเอิง
อี
ปล่อยอีกแล้ว
ผู้เคลียร์โอ
นี่
นี่
นี่ตัว
้ย
งามโอ
งามเลย้
ยเพิ่นกำลังงามเพิ่นกำลังอันนี้
งามๆเลย นั่นเอาเต็ม
เขาง่าย
เต็มเต็มเลย
อู้งามคัก
เอา
งามแห้งเนาะ
อืม
ปาบเอ้
อืม
ไงลงมาได้แล้วดินแข็ง
ย
กินแข็งแล้ว
แม่นดินทรายเนาะมันเป็นทราย
ไงบ่ทันใช่
แม่นบ่
ก็อยู่คู่กัน
อู้ไงงามคักเลยกูรู้เลยก้มขิงอยู่
ตัวนี้ก็ห้อยนางจริง
ห้อยกบนางไร
ผู้ดีเลยเนาะ เอาผู้ดากจ้อย
เปิดกล่องบ่ทัน นี่
งาม
ตัวไงเลย
กบนางกบนางเบิ่ง้ห้อยเพิ่นแหม
อู อุ้ยกบหลายดี
สงสัยตัวนี้แหละมัน
แม่นบ่
เถือเถือไปเถือมาอยู่นี่
อืม เออ
เฮ็ดห้อย
เนาะ
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่
อาจจะเป็นตัวนี้ซับคาหลอกเข้าก็ได้
เออสุดยอดเลย
สับขาหลอกเฮ็ดหลายห้อย
แต่กระช่างเลย
หมาน
โอ้ยหมานหมานแห้งมื้อนี้
อุ้ยหวนแห้ง
หมานค่ะ
ปล่อยแล้วครับผม
งัด งัดงัด
ไอ้
เอ
โอ้ย
อตัวงามตัวงาม
ก็รับตามือมือ
อืมอุ้ยก่อนนี้
อ๋อ
เป็นดินทรายได้ยังไงเสย
เนาะ
เนาะ
จับโหลด
เอาเอาโลด
เอ้
อื
ย
อ
หมานหมานหมาน
แล้ว
หมานหมานหมาน
ขี่ตัวนึงครับพี่
อยู่แล้ว
ต่อเนื่องเขาเลยครับเนาะ เราเดือนก็พออีกเอ้า
จะได้จังไม่ยุ่งหูเก่า บ่แม่นข้างในโกงแม่หยัง
ไหน
ครูมันเห็น
ไม่ยุ่งรูจังสี่นี่
เขาหูกับปู
เฮ้ยยังก็เรียบเรียนแป๊บ
นั่น
เป็นงู
<laughs> ตองเบิ่งจนว่าเออเอาเลยเนาะ
โอ้อยู่ตรงนั้นเลย
เอาเลยเนาะ นี
นี่
เอ
โอ้
่โต
อ
หลุนเดียวเลย
ทำกันเลย
ตัวกัน
หลุนเดียว
อืม
เปิดเครื่องปกอยู่ เคลียร์เครื่องออก
อืมมันอยู่
อ๋อก็บ่ทันอันนี้
เคลียร์เครื่องออกมาหนึ่งคนนี้
ไหน
เพื่อเขาปิดบ่
คนนี้
โอ
โอ้ ตัวให้ญ่อยู่ตัวงาม
ตาฮักตาฮักกำลังพอดี
อืมกำลัง
เอาจับเลยชาวเรือจับ
เอา
เสือกำลัง
เลย
อืม
เสือ
จับโลด
อะไรบอก
อืม
เอ
นี่โอ้ย
อ
หนาขนาดเลย
หลุนหลุนนี่ต้องมีหลายเสียเลยเนาะ
ดอกปล่อยแล้วครับผม
โอ้ย
เขาอยู่ในหูกระปู
จะได้จะเขาไปอยู่ในหูปู
เลิกแห้ง
อุ้ย
ขึ้นไงบ่ท่านลงหู
เมียนบ่
ผู้ปอกหัวในหูของกระปูหลายหูแห้ง อุ้ยตัวไงเลยเดือน
โอ้ยบ่ได้สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นเขาไปอยู่หูปูเนาะ
ตัวเพื่องผมไหวอู้นั่นเด้อยู่กับกระปูเลย
อ้าว กระปูก็อยู่นำกันเลยแหมอยู่น้ำปูเลย
เอ้าตกถึงบ่
อย่าหนีบมือขอเด้อ
ตกยากแน่ลึก
อี
โอ้ยตัวมันงามเลย
เพิ่นปู
โอ้ยอยู่กับปูเลย
นี่ปูอยู่ข้างในเห็นบ่คะ
น้ำเต็มหูเลยตัวเดียวบ่อยู่ในกันนะ
อืมๆจกก่อน
ตัวเดียวเอง
นี่
นี่ครับปูกัน
นะสองเด็ก
โอ้ตัวงามแฮง ลูกทงอีเบิ่งในสะเดือนเป็นจังได
ปูน
ปูนนะพี่น้องเออกบยักษ์ก็มี
นี่บักเอฟ
เออกบยักษ์โคโลเลย
สามโลไปละมั้ง
สามกัวแล้ว กบหลายแห้งแถวนี้เนาะ ห้อยออกหลายแห้ง
นี่อะไร
บอกกัน
โอ้ยกบอยู่ในหู
สุคนเลยกบ
กบอยู่ในหูปู
อยู่ในหูกับปูก็มี มีสะเดือนเหยียบเด้อ นี่ตัวนี้กบไง อืมนั่น
โอ้
นั่นโคลูอยู่
โอ้ โอ
นั่นอุ้ยโคลูพี่น้องโคลู
้ย เอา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 
เอา
เอาก็ไปทายไปได้อยู่นึงนี่
เฮ้ยเป็นไง
ขออภัยก่อนเด้อค่ะ ทายพอติดตรงนึง เออ
เอา
นั่นล่ะ
โอ้โหอ้วนตุอุลุ
นั่น
นี่ เดี๋ยวแบบ slow motion
ว่าแม่นมีครูบ่
หาเบิ่ง มารัวๆเลยสามโลผ่านไฟ
ที่ห้อยยัง
ห้อยขวา โอเคแล้วครับผม ได้บ่ นั่นได้แล้วเท่าเดือนได้แล้ว โอ้โห นี่ เดี๋ยวหูกระปูกบที่หูกระปูหลายแห่ หากบ่ได้สังเกตเบิ่ง คอยแล้วครับผมหมูหอยเห็นจนว่า
มีแต่รุ่นๆเลยได้นี่
แต่วัยรุ่นเลยเนาะกบ
มื่นหมด
นี่มีแต่วัย
วัยรุ่น
กบไปหลุน
รุ่นเพิ่น
อืม
กบกำลังหัดเว้า
ป๊
น่าน
เอ้ย
าด นี่แหละกำลังกระดูก
กบ
คืองามแห้งครับ
อ่อน
กำลังหัดเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ที่ก่อน
กบกำลังหัดเว้าโอ๊ยอืม นี่
นี่
เออเหี่ยว
เหี่ยวใส่
เหี่ยวแบบ slow motion
แต่สิกบแล้วมันอยู่น้ำปูปูบ่ได้มาอยู่น้ำกบหรอก
เขาหูกระปู
นี่ก็เบิ่ง
เขาหูปูอีกแล้ว
ตอนนี้หูเพิ่นเป็นหยังเนาะ
เขาเบิ่งแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่
โอเค
มันเด็กกระปู
นเป็นอยู่เป็นคู่กัน
เออ นี่ตัวใหญ่บ่แม่นตัวใหญ่ติ
เอาแม่เอื้อย อื้อ
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ไหนล่ะ
อุ้ยตัวเอ้า เนี่ยกับเป็ดเป็ดกับปู
นี่บ่
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างกบอยู่ข้างล่างกบอยู่ข้างล่าง
อ้าวมันเด้กบอยู่ล่าง
นะ
แม่นคันมันมีน้ำมันสิมีกบอยู่นำ
กบอยู่ข้างล่างมันเด้เห็นบ่นั่นนั่นนั่น
นี่ นั่น
นั่นเห็นบ่
นี่ปูออก
โอ้
ปูขึ้นมา
บ่ย้านกับปูหนีบ่หึ
เอาปูออกก่อน
เออไม่ได้กบเลยจะกินกับปู
อาหารสัน
เบายากกับตัวปูกบกินอย่างเดียวเลย
นี่
โอ
กบ
ได้กบ
้
โอ้อืม
เอากบออกมา
ถูกไหม
อื้อหื
อ่
นั
อ
า
่นนี
บ่เห็นน้ำมันออก
เออ่ อ่ะสุดท้าย พาดสาวเดือน แต่พอโลบ่
โอ้ยแม่
เก้าเดือนแม่
สามโลผ่าน
สองโลสองโลขึ้นนะ
อืม
อืม
สองโล
เอาแต่กบใหญ่ก็โลแล้ว
เนี่ยเออกบใหญ่ก็โลนะ สองโลขึ้น
ไป
อืม
โอ้
อ่ามัน
โอ้ยแม่
ประมาณสองโลเนาะ
อ
ประมาณ
ืม
ไว้ของเฮา
ให้ล้วนๆ
ของเฮามาทีหลังได้เนาะ
อืม
เอ๊ะ
สองต่อสามเนาะสามต่อสอง
อย่า
เอาก็ได้อยู่ประมาณโลกันแล้ว
ขนาดบ่ ขนาดบ่ค่อยเอาจริงได้อ้าย
ประมาณสิบ
หมานหมานหมาน
แต่แต่ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมันนี่
สิบกว่า
แม่นครับสิบกว่าเออ
มาถึงอ่าวกบเนาะ
เอากบ
มันหมานไปเดี๋ยวกลับบ้านนะครับผมช่วงนี้ก็
หาสองคนแล้วเนาะ
ตะเวนสีคำควายแล้ว
จ้ะ
นกกาเบานกยังจะเริ่มกลับรังขึ้นสู่รัง
อืมให้อ้ายจบเลยเนาะเอา
เดี๋ยวกลับบ้านนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสองคนสี่คนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คน
หาคนกับแม่
คนไกเม
โอ้คุณเปียอยู่เถอะ
หมานสุดยอดนี่